ซื้อมาเมื่อวานนี่พอดีค่ำมืด ลืมเลย ไปเบิ่งซ่อมตู้เย็นเพิ่น เอ้า มาเมื่อคืนก็เลย มาเมื่อเช้าก็เลยยัดเข้าตู้เย็น ลืม สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า ไปแขกอยู่บ้าน มันฮ้อนฮ้อน แขกยังบ่ทันได้ออกจากบ้านอยู่ เพิ่นก็กินกันอยู่ในบ้านแล้ว เปิดพัดลมสามสี่โตเนาะ มันฮ้อน คันบ่ 5-6 โมงแลงบ่จั่งสามารถออกมาได้ เพราะว่ายังแดดอยู่ แดด เพราะว่าอากาศฮ้อน มันแบบมันอ้าว คือฝนสิตก ทั้งพุ้นน่ะมันมืดฝนเด้ เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็แดด เมื่อวานนี่ไปสวรรค์ ไปหาเอฟซีเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยซื้อมา อันนี้เขาเรียกว่าข้าวจี่ปาเต้เนาะ นี่ มันก็คล้ายๆ คือเบอร์เกอร์เลยพี่น้อง ซื้อมาเมื่อคืนเนี่ยมันค่ำก็เลยบ่ได้เอามาให้เด็กๆ กิน มาเอาใส่ตู้ไว้ แล้วลืม หาก็ไปซ่อมมึงตู้เย็นไปว่าเห็น เจ็ดก้อนน่ะ 100,000 เด้นี่ กินไหม นี่ มันจะมีน้ำจิ้มมัน มาดูใกล้ๆ นี่ น้อง อันนี้มันมีแจ่ว เป็นแจ่วมันเนาะ แจ่วมันหรือว่าน้ำจิ้มเนาะ ข้างในเขาเจ้าก็สิใส่ อันนี้เป็นขนมปัง หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวจี่ นี่ ข้างในมันก็เขาเจ้าสิใส่ ใส่หยัง ใส่ตับบดบ่ แล้วก็มีหมูหยอง หมูยอ เวลากินก็เอาน้ำจิ้มราดเนาะนี่ น้ำจิ้มราด ปกติก็ใส่ผักพร้อมเด้ ใส่ต้นหอม ใส่หมากแตง ใส่หยัง เวลากินก็ราดแบบนี้เลยท่านผู้ชม ราดแบบนี้ แจ่วมันก็ออกส้มๆ หวานๆ น้ำจิ้มมันเนี่ย มันก็เข้ากันเด้ ก้อนละ 20 21 22 บาทพุ้นน่ะ กินไหมบุญ เอาเยี่ยมมา กิน
ยังอิ่มอยู่เว้ย
อิ่ม จะไปกินยังมา กินไหมยายบุญ
เฮ้ย
ใส่น้ำจิ้มมันมาเด้อทำ
เขาจี้ทำไปเอาอีก
เจ้าเอาน้ำไปให้ไผ
งูเพิ่น
เอาน้ำไปให้แขกบ่ เดี๋ยวค่ำๆ จังสิให้แขกออกมาด้านนอก มันบ่ไหว มันฮ้อนพี่น้อง แต่จริงมันใส่ผักมันจังแซ่บ มันก็คล้ายๆ คือพวกเบอร์เกอร์นั่นล่ะ แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ แล้วก็ตกลุยปุกจ้ะ แล้วปรุงไว้นะบุญ
ห่วนเลย
แขกเพิ่นก็มาหลายคนอยู่ เดี๋ยวค่ำเพิ่นก็สิกลับ แต่ว่าสิอยู่จักคนบ่ฮู้ อาจสิอยู่สามคน แป้ง เขาเจ้าบอกบ่าวหมีงดแป้ง อ๋อ อันนี้เขาใส่มายองเนสนำ ใส่มายองเนสพร้อม มันก็แซ่บไปอย่างอยู่ บ่าวหมียังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เป็นไงมอน แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แต่ว่าขนมปังมันนิ่มเด้ มันบ่ได้แข็ง เขาใส่มายองเนสพร้อมเนาะ มันก็สิออกหวานๆ มันๆ เค็มๆ ใส่กับแจ่วพร้อม
เริ่มเด้อ
ซื้อมาเจ็ดก้อน เจ็ดชิ้น นี่ท่านผู้ชม ข้าวจี่ปาเต้ ใส่น้ำจิ้มเนาะ เดี๋ยวกินแล้วไปจับเป็ดอีกมาอีกหนึ่งตัว คั่วเป็ด เป็ดสามตัว กำลังเตรียมอาหารแลงต่อพี่น้อง เดี๋ยวแขกจะมาเพิ่มเนาะ จะทำเมนูยำ แล้วก็ข้าวผัด ผัดหมี่ แล้วมีหยังอีกวะ มีพวกเป็ด ต้าเลือดเป็ด ลาบเป็ด ต้มเป็ด ย่างเป็ดเนาะ อันทางไหนกำลังอันลวกหมูยออยู่พี่น้อง อันนี้สิยำเนาะ ยำก็สิมีเห็ดหูหนูขาว หมูยอ กุ้ง ปลาหมึก ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ โพดโพว่าฮ้อน ว่าฝนสิตกกะบ่ตก มืดแล้วมืดอีกอยู่ มันตกอยู่ทางเหนือพุ้น ทางสวรรค์ทางเซโนเมื่อวานนี่ตกแฮง ทางบ้านเฮาฝนยังบ่ตกอยู่ เขาเจ้าขายอึ่งกิโลละ 200,000 กิโลละ 400 500 400 กว่าบาท
กิโลละ 40-50 พัน
สิพากันปั่นน้ำอ้อยไปไสอีกนี่ พรุ่งนี้ตลาดวันอาทิตย์ เพิ่นปั่นน้ำอ้อยสิไปขายตลาด ยายลุน ได้หยังแน่ไปขายตลาดมื้ออื่น
มีแต่หมากถั่วแหละในสวนก็ได้
เบิดสวนของยายลุนมีแต่หมากถั่ว
แต่เบิดแล้ว
แล้วก็น้ำอ้อยล่ะ มื้อนี้ขายได้จักกำซะนะ
มื้อเช้าน่ะบ่ได้เก็บเบิดได้ 11 บ่ 11 กำ
11 มัด
มื้อเช้าได้ขายได้ 11 กำ 11 มัด
บ่ได้เก็บไปเบิด หมากถั่วบ่ได้ไปว่านนี่
ได้ 110 บาท ปั่นน้ำอ้อยไปขายตลาดพรุ่งนี้
ปั่นแล้วสิลงไปหาเก็บหมากพริกหมากถั่วไว้
อ้อยเจ้าของอ้อยในสวนแหละพี่น้อง อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ น้ำอ้อยหวานๆเย็นๆ คือสิชื่นใจเขาเจ้าว่า แต่บ่าวหมีก็หมดสิทธิ์แล้ว ไม่ได้กินอีกแล้ว ประเภทพวกของหวานนี่ยิ่งงดเลย
กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
จัก มื้อนี้ก็กินกับแกงผักขี้เหล็ก
เออ คนเป็นเบาหวานก็ให้กินนั่นน่ะ
เห็ด ไข่มดแดง เออ ผักขี้เหล็กนี่เขาจะให้กินแบบนั้นเลยพวก
แบบของขมๆ เนาะ
เขาก็บ่อยากให้มันจืดเด้ ให้สีกินสีขม
ๆ มันสิอันนั้น
นี่ได้ฟ้าทะลายโจรในสวนนี่ไปต้ม
ซาลดไขมันก็ซื้อมาแล้วหั่น ยังบ่ทันได้ส่งอยู่ ดีบัวหั่นเด้ มันสิขมปี๋เลย ส่วนใหญ่เขาให้กินพวกมะระขี้นก กับพวกอันเครือข้าวฮ้อนไปดอง เขาเจ้าดองน้ำโคก
เออ น้ำโคกฝาดำหั่นเด้
เออ น้ำโคกบ่มีน้ำตาล
ฝาเหลืองน่ะ บ่มีน้ำตาล
โอ้ย น้ำโคกฝาดำ เขาไม่เท่าลอยกินนะ
ฝาดำ
มีน้ำตาล บักฝาดำนะ
ฝาดำเนาะ
เออ
ยายลุนปั่นน้ำอ้อยไปขาย มีขวดละ 20 บาท ขวดละ 50 บาท ขวดน้อย 20 ขวดใหญ่ 50 ถ้าไปส่ง 60 คิดค่าบริการอีก 10 บาท น้ำอ้อยสดๆ จากสวนของเรา
พอดีอยู่ห้างเบิดพอดี
เพิ่นปั่นเพิ่นก็เอาไปขายตลาดแหน่ แล้วก็แบ่งให้สาวแสงแหน่ เอามื้อขึ้นไปขายอยู่ร้านเนาะ ถ้าอากาศร้อนๆ แบบนี้ก็ได้ขายดีอยู่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอามาหลายมื้อแล้ว
ตกเนี่ย อยากจะฝนตกมันลมเนี่ย
เป็นตาสิตกก็บ่ตก
ตกก็จะลมมาแฮงเด้อ
มื้อนี้ช่วงบ่ายก็เห็นปอกแปกปอกแปกมาอยู่ ผักกะเดาอันนี้แม่นโป่งไหม้บ่ยายลุนงานเนี่ย จะส่องมึงดู
แล้วบ่เดียว
ข้อยว่าคือมันโป่งไหม้ใด คือบ่อันเอาไปขายในตลาดนะแม่ โอ้
เขาบ่อยากเลย
โอ้ย มันเบิดแล้วเด้ ผักกะเดายามนี่มันเบิดแล้ว มีแต่ผักกะโดน มันแก่เบิดแล้วผักกะเดาอะ
จักจั่นกำลังเหาะ ก็ได้ไปเจอหอดตัง
นางมันกิโลละ 200,000 นางจักจั่น
อันนี้แล้วเขาไปเยี่ยงนะ จักจั่นมันจังบ่หลายนะ มันเริ่มออกแล้วเขาไปเยี่ยงได้ เยี่ยงเอานางมัน
ก็เบิดแล้วเนาะ
ก็ขึ้นมันสิขึ้นมาตามเงาไม้อันนี้ มานานติดแท้
นี่น้ำอ้อยพี่น้อง น้ำอ้อยสดๆ คั้นสดๆ ก็สิเป็นสีเขียวแบบนี้ล่ะ
บางคนว่าอันนั้นปั้นแล้วแล้วใส่ขวดโลดแน่ ไปใส่น้ำตาลตอนใด เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำตาล
บ่ได้ใส่น้ำตาลนี่พี่น้องจ๋า ความหวานจากอ้อยล้วนๆ เนาะ หวานบ่หวานก็จังซี่ล่ะ ส่ำนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันหวานขึ้นกว่าเก่าเด้
เต็มแล้วจ้า
นี่ กรองสองชั้นเนาะ เฮากรอง มันมีเครื่องกรองมันนี่ แล้วก็
แม่นบ่ตัวนี้
ใส่ตัวกรองอีกทีหนึ่ง นี่
เอา
ล้นแล้ว นี่ อันนี้มันก็มีเครื่องกรองพี่น้อง นี่
เอาเหีย
นี่ มันมีเครื่องกรองมันอยู่ แต่เราก็สิกรองผ่าอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อบ่ให้มันตกตะกอน นี่นะจ๊ะ น้ำอ้อยสดๆ มันสิเป็นสีนี่พี่น้อง หลายคนว่ามันคือบ่สีเหลือง
โอ้ย มันก็
บ่เหลืองนี่พี่น้องนี่ แต่ว่ารอบหลังๆ มานี่มันหวานขึ้นกว่าเก่า เพราะมันเริ่มแห้งกันเด้ ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็บ่ค่อยหวาน ถ้าหน้าแล้งแล้วมันสิหวานขึ้นเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือขวดละ 50 บาทนะจ๊ะ มันลิตรกว่าพุ้นเด้ ขวดมันก็ได้ซื้อ ขวดละจักบาทนี่
แพ็คหนึ่ง 350
มันตกขวดละ 5 บาทได้บ่ หรือว่า 4 บาท
เออ หม่องนี้แหละ
5 บาท
คันซื้อหน่อยนั้นเขาเอิ้นขวดละ 5 บาท 100 นั่นได้ 20 ขวด
ขวดนี่ก็ต้นทุนมัน 5 บาทเลยพี่น้อง ซื้อขวดใหม่เด้ บ่แม่นขวดไปเก็บขวดข้างทางมาเด้
โอ้ย ซื้อเอาเด้
ซื้อจากโรงงานจากบริษัทมา ใบละ 5 บาท
เขาบ่ทันติดสติกเกอร์เด้ บัดเขาใส่น้ำเขาก็ติดสติกเกอร์ใช่
คันเฮาบ่ผ่าแล้วมันก็ยากพี่น้อง มันใช้แฮงดัน ถ้าเฮาผ่าแล้วมันก็สิไวกว่า แต่ว่ามันปั่นช้าช้ากว่าสิได้ขวดหนึ่ง
มันบ่มีเกียร์นะ
มันน่าสิแบบไวปืดปืด แท้จริงอันนี้มันก็ถอดออกได้กระจก อันนี้ก็ถอดออกได้ ถ้าเฮาถอดมันสิใส่ได้หลาย ใส่ทีละสามละสี่ แต่ว่า
ก็ปั่นช้าคือเก่าใส่เลย
เขาป้องกันบ่ให้มือเข้าไปหนีบในเครื่องเนาะ นี่ ถ้าเฮาบ่ใส่นะมือมันสิอาจสิพลาดเข้าไปในเครื่องหนีบได้ มันเคยเป็นข่าวอยู่เด้
เฮ็ดแต่เขาเครื่องตัดปั่นหญ้าเขาก็ยังมือกุด
อีแม่นะมือเรายังมันเบียดมันไว มือเรานี่มันหนีบมือเรา
น้ำมันบ่หลายแต่มันหวานพี่น้อง หน้าแล้งนี่มันหวาน อ้อยมันอยากแห้ง น้ำเขียวๆ แบบนี้เลย อันนี้สิเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 เนาะ เป็นอ้อยปั่นโดยเฉพาะ อ้อยคั้นน้ำ สีมันสิเป็นแบบธรรมชาติ เขียวใบเตย หลายคนว่าใส่สีใบเตย บ่ได้ใส่ ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่เนาะ ความหวานจากอ้อยล้วนๆ ป๊าด ฟ้าคือมาฮ้องแฮงแท้ ป๊าด ฝนสิตกอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่ พายุสิมาอีหลีบ่นี่
แน่ไปในธรรมอาจารย์
ฟ้าแตกตึมๆ
ธรรมอาจารย์
ฝนจะมาแล้ว มื้อนี้ก็มืด เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดอยู่เด้
คันเด้อ หมดคันเด้อนี่ นี่ นี่ยังซื้อยานะมาฉีดเด้อ กล่องสีส้ม
ได้สองขวดแล้วท่านผู้ชม
เอาไปในห้างค้าเงินเขาอึดอยากนี่เนาะ
ขวดใหญ่ 50 บาท ขวดเล็ก 20 บาท นี่ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ แขกยังบ่ทันได้เมือเด้พี่น้อง ก็สิส่วนหนึ่งก็สิเมือ ส่วนหนึ่งก็อยู่เนาะ เดี๋ยวสิเมือเบิ่งแขกก่อน เดี๋ยวเมือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ กำลังเขาเจ้าเตรียมเป็ดสามโต บ่าวหมีก็สิยำแล้วก็ข้าวผัด นี่แหละ ค่ำมาบัดคนแฮงก็เริ่มหลายมาแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี